Social Effect โซเชียลร้อนออนทีวีสัปดาห์นี้พบกับตี๋บุญยเกียรติวงศาแจ่มหนุ่มนักกีฬาหน้าใส ผู้รักษาประตูราชนาวีที่สาวๆเห็นแล้วต้องหลง เส้นทางชีวิตบนสนามหญ้าที่ต้องแลกมาด้วยความพยายาม
วันนั้นทีมชาติเขาไปอุ่นเครื่องที่สุพรรณบุรีด้วย
ค่ะ
ผมเล่นได้แค่5ทีผมโดนปะทะและแขนหัก
โอ้
ใช่ครับแขนหัก3ท่อนช่วงที่แขนหักปุ๊บพ่อผมเสียด้วยคือมันก็ถาโถมมาช่วงนั้นก็หนักอยู่เหมือนกัน
พร้อมการแข่งขันที่สู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร
มาเริ่มกันที่ลูกหนัง
วอลเลย์บอล
เสียศักดิ์ศรีลูกหนังคืออะไร
ติดตามความสนุกทั้งหมดได้ใน Social Effect โซเชียลร้อนออนทีวีวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนี้ 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาทางสมาร์ททีวี PSI 61 มาออกกำลังกายและได้กำลังใจไปพร้อมกันห้ามพลาดนะคะ